อ่ะวันนี้นะครับเซลเอ็กนะฮะจะพามาดูเจ้า Z เก้าร้อย นะฮะมาในตระกูล เอส อี นะตอนนี้มีให้เลือกสามคันนะครับสำหรับ Z เก้าร้อย เอส อี ของร้านเราตอนนี้นะฮะนี่คันแรกสีฟ้านะครับท่อ Leo Win ของแท้นะอ่าคันนี้นะครับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ สี่พัน กิโลจดปี สองพันสิบเจ็ด นะ อ่าสีแดงคันนี้นะครับนี่เลยจดปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าพัน กิโล สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วอีกคันหนึ่งนะคันนี้ก็เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะกำลังมองหาเจ้า Z เก้าร้อย เอส อี นะตอนนี้มีให้เลือกสามคันสองสีนะครับสนใจคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเซลเอ็กนะฮะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า ครับเซลเอ็กยินดีบริการครับ